ใหม่ S26 Gold มี UHT แล้ว
ที่สนามหญ้าเทียมเทศบาลตำบลสว่างวัฒนา อำเภอศรีเทพ จังหวัดเพชรบูรณ์ นายโกวิท โลเกตเสถียร นายกเทศมนตรีตำบลสว่างวัฒนา เป็นประธานจัดกิจกรรมรณรงค์เดินวิ่งเพื่อสุขภาพ และรณรงค์สื่อสารความรู้ป้องกันการติดเชื้อไวรัสโคโรนา โดยมีนายไพบูลย์ เด่นชัย ประธานอาสาสมัครสาธารณสุขกล่าวรายงานว่า ด้วยชมรมอาสาสมัครสาธารณสุข จัดกิจกรรมรณรงค์เดินวิ่งเพื่อสุขภาพ และรณรงค์สื่อสารความรู้ป้องกันการติดเชื้อไวรัสโคโรนา เพื่อสื่อสารการดูแลสุขภาพประชาชน ในการส่งเสริมป้องกันโรคแก่ประชาชนในชุมชน ได้แก่โรคปอดอักเสบจากการติดเชื้อไวรัสโคโรนา การป้องกันควบคุมไข้เลือดออก การส่งเสริมการออกกำลังกายด้วยการเดินและวิ่ง แก่ อสม.ตามโครงการ 10 ล้านครอบครัวไทยออกกำลังกายเพื่อสุขภาพ เป็นแบบอย่างที่ดีให้กับประชาชน โดยจัดให้มีกิจกรรมการออกกำลังกาย ยืดเหยียดกล้ามเนื้อ เดินวิ่งรอบสระหลวง 1-3 รอบ กิจกรรมรณรงค์สื่อสารความรู้ป้องกันการติดเชื้อไวรัสโคโรนา และโรคไข้เลือดออกในชุมชน รวมทั้งเนื่องในโอกาสวันอาสาสมัครสาธารณสุขปี 2563 ซึ่งทางชมรมอาสาสมัครสาธารณสุข จัดบริจาคเครื่องเสียงเคลื่อนที่ พร้อมไมโครโฟนแก่ศูนย์สุขภาพชุมชน โรงพยาบาลศรีเทพ เพื่อไว้ใช้ในกิจกรรมการบริการสาธารณสุขแก่ประชาชน ซึ่งมีผู้เข้าร่วมกิจกรรมประกอบด้วย อสม. จาก 10 หมู่บ้านจำนวน 175 คน
ซื้อยามาฮ่าฟิน วันนี้รับประกันทั้งคัน 5 ปี ไม่จำกัดระยะทาง ข้อเสนอฟินขนาดนี้เป็นใครก็ต้องรีบ วันนี้ถึง 30 มิถุนายน 2563 ยามาฮ่าฟิน ฟินกว่าก็โดนกว่า
จินตรามาละเด้อ วันนี้จินเองก็มาถ่ายหนังเล่นบทแอคชั่นเหนื่อยมาก จินเองก็เติมพลังด้วยโสมพลัสนี่แหละค่ะ โสมเขาว่าเป็นยาอายุวัฒนะบำรุงกำลังค่ะ โสมพลัสมีโสมเกาหลีสกัดแท้ 100% มีวิตามินเอช่วยให้ตาดีค่ะ มีวิตามิน B12 สูง ช่วยให้สมองดีค่ะ นี่แหละ ยาอายุวัฒนะของจิน โสมพลัสดื่มเลยค่ะ 10 บาท